สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกันยายน ปี 2568 ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงจะเป็นดวงของคนใดคนหนึ่งซึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ หรือถ้าสิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต ส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปเครียดหรือไปคิดมากนะคะ ดวงดีไม่ดีมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ 6 ดาบ 8 เหรียญนะคะ มูน 7 ไม้เท้า 3 เหรียญ 7 ถ้วยนะคะ 1 ดาบ เป็นไพ่ Page of Pentacles แล้วก็จะเป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ ปิดท้าย Queen of Cup เป็นเดือนแห่งการได้หลุดพ้นนะคะ นะเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลง การฟื้นฟูนะไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้น อุปสรรคปัญหานะที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะคะอะไรที่มันติดขัดก็จะราบรื่นนะปัญหาได้รับการแก้ไข คุณจะรู้สึกสบายอกสบายใจนะรู้สึกโล่งใจเบาใจลงมากขึ้นเยอะเลยนะคะ อะไรที่มันเป็นความเครียดความกดดันนะมันก็เหมือนได้ถูกปลดล็อกออกไป แล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ เหมือนชีวิตได้รีเซ็ตใหม่นะทำอะไรใหม่ๆที่มันจะส่งผลดีกับดวงชะตาชีวิตของคุณด้วยนะคะหรือเป็นช่วงเวลาของการได้เดินทางนะใครมีแผนเดินทางช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเป็นเดินทางไปทำงานไปเจรจาติดต่อนะธุรกิจการค้าการขายใดๆ มีเกณฑ์ที่จะได้รับนะผลสำเร็จกลับมาได้เงินได้ลูกค้านะปิดดีลได้นะปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้นะคะ ก็จะเป็นความสำเร็จนะที่มันจะเกิดขึ้นนะคะจากการเดินทางนะโชคลาภความสำเร็จที่มันมาจาก การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรื่องของการเดินทางด้วยนะคะเหมือนสถานการณ์ต่างๆนะมันดูดีขึ้นมันดู support แล้วก็ ส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมันดูสะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะคะสิ่งที่คุณทำอยู่มันก็เริ่มจะส่งผลดีกำลังจะเกิดความสำเร็จนะหรือ กำลังสร้างกำไรให้กับคุณอยู่ก็ได้นะคะสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะมันกำลังจะเห็นผลแล้วนะเป็นดวงที่คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่มันมาจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณนะคะเป็นเดือนที่นะคนขยันจะได้รับรางวัลนะคะรางวัลแห่งความขยันนะนั่นก็คือความสำเร็จที่คุณคาดหวังไว้นั่นเองนะคะ อยากได้อะไรนะอยากจะสำเร็จอะไรก็ขอให้ลงมือทำนะช่วงนี้มือขึ้นด้วยทำอะไรก็ดูดีนะดูจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะนะก็เป็นดวงชะตาที่เหมือนดวงเปิดฟ้าเปิดทางนะขอให้คุณเร่งสร้างเร่งกอบโกยให้มากๆก็จะทำให้คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะแล้วก็เป็นโอกาสในการทำเงินนะที่ดีด้วยนะเป็นเดือนที่การเงินดูสดใสดูมีอนาคตนะคะหรือใครที่ติดขัดนะเรื่องของการเงินมาโดยตลอดนะก็เป็นช่วงที่ การเงินฟื้นฟูดีขึ้นนะคะคุณจะหาเงินได้มากขึ้นนะแต่ก็มาจากความขยันหมั่นเพียรของตัวคุณเองด้วยนะถ้าคุณยิ่งขยันก็จะยิ่งมีเงินเข้ามานะคะแล้วก็จะได้เงินจากการพบปะพูดคุยจากการใช้คำพูดนะคะนะวาจาเรียกทรัพย์พูดอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองนะอาชีพที่ต้องใช้คำพูดเป็นพ่อค้าแม่ค้านะช่วงนี้ก็ดูแบบสร้างเสน่ห์นะคะทำให้มีคนเชื่อถือในตัวเราอาจจะมาซื้อสินค้านะคะมาใช้บริการธุรกิจของเราก็ได้นะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยก็จากการใช้คำพูดของเรานั่นเองนะคะก็ขอให้พูดในสิ่งที่ดีนะพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัวแต่ถ้าพูดไม่เป็นความจริงพูดโกหกหรือพูดให้ร้ายคนอื่นอาจจะทำให้เราเดือดร้อนภายหลังได้นะคะอย่างเช่นเกี่ยวกับสินค้าของเรานะที่เราขายอยู่เนี่ยถ้าเราพูดไม่จริงพูดโกหกกับลูกค้านะพอความจริงมันเปิดเผยมันอาจจะส่งผลเสียกับธุรกิจร้านค้าของเราก็ได้นะคะก็ขอให้โฆษณานะด้วยความจริงนะคะมีความจริงใจกับลูกค้านะก็จะทำให้เราได้รับการยอมรับแล้วก็มีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเข้ามามากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เป็นเดือนที่ชาวราศีมังกรจะค่อนข้างนะขยัน หาเงินนะคะคุณอาจจะมีเป้าหมายนะในการใช้เงินก็ได้บางคนอยากจะหาเงินเอาไว้ใช้หนี้นะคะใช้จ่ายเอาไปลงทุนหรือไปซื้อทรัพย์สินที่คุณอยากได้ก็ได้นะคะถ้าเรามีเป้าหมายที่มันชัดเจนนะเราก็จะทำให้เราแบบวางแผนได้อย่าง เป็นหลักเกณฑ์นะคะเป็นหลักเกณฑ์เพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็เป็นเดือนที่ชาวราศีมังกรจะค่อนข้าง active นะคะ มีความมุ่งมั่นนะหรืออาจจะมีแรงบันดาลใจดีๆอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอยากจะสำเร็จก็ได้นะคะก็จะมีเหมือนอาจจะได้รับกำลังใจที่ดีหรือมีคน คอย support คอยหนุนหลังตัวคุณอยู่ก็ได้ทำให้คุณเหมือนมีแรงขับเคลื่อนนะคะในการทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จนะเรื่องการทำงานก็ค่อนข้างก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะงานที่ทำอยู่นะมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จหรือสร้างชื่อเสียงนะสร้างผลงานให้คุณโด่งดังนะคะจนมีคนอยากมาชวนคุณไปทำงานด้วยหรืออยากจะมาร่วมงานกับคุณนะถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะมีคู่ค้าใหม่ๆมีหุ้นส่วนนะมาช่วยบริหารทำให้กิจการใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะบางท่านอาจจะมีการวางแผนทำโปรเจกต์ใหม่นะทำธุรกิจใหม่ๆนะมีความสนใจในเรื่องที่อาจจะดูท้าทายนะมากขึ้นแต่มันก็เหมือนได้เป็นการ challenge ความสามารถของตัวคุณให้มีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะก็เป็นเดือนที่อาจจะได้เจอสิ่งท้าทายเจอสิ่งที่น่าตื่นเต้นนะทำให้เราเหมือน มีความกระตือรือร้นมีไฟมีพลังในการทำงานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเหมือนพอเรามีพลังใจที่ดีแล้วมันก็จะทำให้ผลงานออกมาดีตามไปด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มขึ้นจากการทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะสิ่งที่คุณเพิ่งเริ่มต้นทำมันกำลังผลิดอกออกผลกำไรให้คุณได้ปลาบปลื้มใจอยู่ก็ได้นะใครที่เป็นหัวหน้านะคะเป็นเจ้าของกิจการนะก็มีลูกน้องหรือบริวารที่อยู่รอบข้างเนี่ยที่คอยส่งเสริมคอย support ดีมากๆนะถ้ามีลูกน้องในการควบคุมเราก็ต้องปกครองด้วยความยุติธรรมนะคะไม่ลำเอียงให้ใจพวกเขานะแล้วพวกเขาก็จะให้ใจคุณทำงานให้แบบถวายหัวกันเลยทีเดียวนะคะก็โดดเด่นมากๆนะสำหรับ ชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะคะ ขอให้คุณขยันนะทำมาหากินขยันทำงานนะแล้วผลสำเร็จความ คาดหวังต่างๆที่คุณปรารถนานะก็มีโอกาสที่จะเป็นจริงได้นะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่เหมือนสิ่งไม่ดีมันกำลังจะหลุดพ้นออกไปแล้วก็จะมีพลังงานดีๆนะที่ดึงดูดสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการได้ร่วมความยินดีนะคะความสำเร็จที่มันอาจจะเป็นของคนอื่นหรือเป็นตัวของคุณก็ได้นะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จคุณอาจจะได้ทำงานกับทีมงานที่มีความเป็นมืออาชีพทำงานกับคนเก่งก็ได้ก็พลอยทำให้เราเหมือน มีพลังใจในการทำงานเพิ่มมากขึ้นด้วยก็ได้นะคะนะก็เป็นราศีที่มีโอกาสได้พัฒนาความรู้ความสามารถ หรือได้ upskill ความด้านทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ถ้าเรานะสามารถ ทำงานหรือมีทักษะอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้น มันเหมือนจะทำให้เรามีตัวเลือกในการประกอบอาชีพมากขึ้นด้วย แล้วก็นะจะได้เจอช่องทางในการทำเงินที่มันหลากหลายเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ดวงความรักนะสำหรับ คนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์แหละนะมีคนมาคุยมาจีบอยู่บ้าง แต่คุณก็ยังไม่อยากจะชัดเจนกับใคร เพราะว่าช่วงนี้นะงานเงินกำลังไปได้สวยเลยนะคะ จนคุณไม่ได้คิดเลยนะว่าจะมีแฟนหรือมีใครในตอนนี้ขอมุ่งมั่นนะในการ ทำงานในการทำเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จก่อนนะคะนะเรื่องของความรักนี่เอาไว้ทีหลังก็ได้ หรือถ้าเป็นความรัก สำหรับคนมีคู่นะคะ ก็เป็นช่วงที่จะรักกันมากขึ้นนะมีความเข้าอกเข้าใจกัน อาจจะด้วยผ่านความยากลำบากต่างๆ มาด้วยกัน ก็เลยมีความเห็นอกเห็นใจกันนะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะบางทีอาจจะมีบททดสอบเข้ามาทดสอบความสัมพันธ์ของคุณสองคนอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณนะจับมือกันไว้ให้แน่นๆ มีความหนักแน่นนะต่อกันมากพอ ก็ไม่มีอะไรจะมาทำลายความรักของคุณสองคนได้นะคะ ก็มีโอกาสได้สร้างครอบครัวที่มีความสุขนะหรือถ้าใครวางแผนที่จะมีลูกมีบุตร ก็มีโอกาสที่จะมีได้นะคะหรือบางคู่ช่วงนี้อาจจะพากันไปเที่ยวนะไป สร้างบรรยากาศความรักดีๆ ให้เกิดขึ้นก็ได้ อาจจะแบบว่าทะเลาะกันงอนกันอยู่ ก็อาจจะหาวิธีง้องอนกันก็ได้นะคะ ก็อาจจะมีโมเมนต์แบบน่ารักน่ารักเกิดขึ้นนะในช่วงระยะเวลานี้ด้วย ส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกาย ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของความเครียดบางทีชอบคิดมากในเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือความที่คุณเป็นคนที่จริงจังนะกับการทำงาน หรือจริงจังกับชีวิตมากเกินไป มันก็อาจจะเกิดความเครียดได้ ความเครียดนะบางทีมันก็เกิดจากตัวของคุณนั่นแหละนะคะ อาจจะสร้างความกดดันกับตัวเองนะคนอื่นอาจจะไม่ได้กดดันคุณ แต่ตัวคุณนั่นแหละอาจจะกดดันตัวคุณเองก็ได้นะก็พยายาม สลัดความกลัว ความกังวลใจนะคะอย่าไปกังวลกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึง อย่าไปกังวลกับอนาคตมากเกินไปนะขอให้เราทำเต็มที่สุดความสามารถ ไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปกังวลนะคะ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรต้องเครียดแล้วนะคะนะ ในบางสถานการณ์เราอาจจะต้องชมตัวเองบ้าง เพื่อที่จะเหมือนเป็นการสร้างกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคนอื่นชมนะโอเคแหละนะคะ เราก็มีความสุขตัวเราก็ต้องชมตัวเองด้วยนะจะได้ทำให้มีพลังใจ ในการทำงานในการแก้ไขปัญหานะในการทำสิ่งต่างๆให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะนะก็เป็น ดวงโดยภาพรวมนะสำหรับชาวราศีมังกรประจำเดือนกันยายนปี 2568 นะคะก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองนะถ้าเราคิดดีทำดีพูดแต่สิ่งดีๆมีความขยันหมั่นเพียรนะสิ่งดีๆความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรแต่ถ้าเราขี้เกียจนะไม่ขวนขวายไม่ขยันทำงานนะความสำเร็จ ความเป็นอยู่ที่ดีมันก็อาจจะ เกิดขึ้นได้ยากดีไม่ดีชีวิตอาจจะลำบากมากขึ้นด้วยนะคะนะก็ทำอย่างไรได้อย่างนั้นขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วยใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงฝากช่องเล็กๆช่องนี้นะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ